พลิกวงการอาหารเสริมดูแลผิวต้านแก่ด้วยสารสกัดจากผลไม้ทั่วโลกถึง สิบเจ็ด ชนิดนะคะ บวกกับเทคโนโลยีแบบเจลดูดซึมได้ดีกว่าแบบเม็ดถึง ห้า เท่านะคะ พัฒนาจากมหาวิทยาลัยชั้นนำด้านการแพทย์และชะลอวัย สูตรนี้จะเด็ดยังไง เดี๋ยวพาดูในคลิปนี้นะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณชาวครูเชคที่น่ารักทุกคนนะคะ อาหารเสริมที่คุณคุณน่าจะคุ้นหูกันอยู่ก็น่าจะเป็นแบบนี้ แต่วันนี้หม่องจะพาไปส่องอาหารเสริมที่เป็นนวัตกรรมแบบเจลกันบ้าง เป็นสูตรที่มาช่วยดูแลผิวชะลอวัยนะคะ ด้วยการที่เขารวมสารสกัดผลไม้จากทั่วโลกเนี่ยมาถึง สิบเจ็ด ชนิดเลย เคลมว่าให้สารต้านอนุมูลอิสระมากถึง หนึ่งพัน ชนิดนะคะ สูตรที่ว่าหน้าตาเป็นแบบนี้เลยค่ะ EXO นะคะอันนี้ก็คือตามสภาพจริงนะ เพราะว่าหม่องทานไปแล้วจะหมดกล่องแล้วเนี่ยค่ะ เป็นอาหารเสริมในรูปแบบเจล ใช้เทคโนโลยี gel suspension นะคะ ก็คือเอาสารอาหารต่างๆเนี่ยไปแขวนลอยไว้ในเจล matrix ขนาดเล็ก เขาจะเป็นตัวพาให้สารอาหารเนี่ยเข้าสู่ร่างกายได้ดี ก็ทำให้ดูดซึมได้ไวขึ้น จากงานวิจัยของเมโยคลินิกสหรัฐอเมริกานะคะ เขาเทียบการดูดซึมของโอเมก้าสามในรูปแบบเม็ดแล้วก็รูปแบบเจลค่ะคุณคุณพบว่าหลังทาน สี่สิบแปด ชั่วโมง แบบเจลเนี่ยถูกดูดซึมได้ดีกว่า แล้วก็ชั่วโมงที่ สองถึงสี่ เนี่ยดูดซึมได้ดีกว่าแบบเม็ดถึง ห้า เท่านะ แล้วก็มีรายงานจากบ้านเรานะคะ ก็คือจากมหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวงเนี่ยค่ะ เขามีการเทียบวิตามินซีแบบอัดเม็ดแข็งที่เป็นแบบเม็ดมาตรฐานเนี่ยนะ เทียบกับวิตามินซีที่แขวนลอยอยู่ในเจลแมทก็เหมือนสูตรของ EXO สูตรนี้เนาะ พบว่าระดับวิตามินในกระแสเลือดหลังรับประทานในระยะเวลา สามร้อยหกสิบ นาทีเนี่ยค่ะคุณ วิตามินซีในรูปแบบเจลสามารถดูดซึมเข้าสู่ร่างกายได้ดีกว่ารูปแบบเม็ดเนี่ยถึง ห้า เท่าเลย ความน่าสนใจนอกจากจะเป็นรูปแบบเจล suspension ของเขาแล้วเนี่ยค่ะ อย่างที่บอกว่าเขารวมสารสกัดจากผลไม้ทั่วโลกเนอะมาถึง สิบเจ็ด ชนิดเลยอนุมูลอิสระคุณคุณเป็นตัวการของปัญหาผิวทำให้ผิวแก่ผิวโทรมแถมยังเป็นตัวการของปัญหาสุขภาพต่างๆด้วยนะ สารต้านอนุมูลอิสระที่อยู่ใน EXO เนี่ยค่ะก็จะเป็นตัวเข้าไปจัดการกับอนุมูลอิสระทำให้ช่วยแก้ปัญหาผิวโทรมผิวเหี่ยวก่อนวัยรวมถึงปัญหาสุขภาพต่างๆได้ ผลไม้ทั้ง สิบเจ็ด ชนิดที่เขาใส่มาก็จะมีทั้งที่เราคุ้นหูแล้วก็ไม่คุ้นหูนะมองดึงตัวเด่นๆที่น่าสนใจมาเล่าให้ฟังแล้วกันเนาะ อย่างอาซาอิเบอร์รี่เงี้ยค่ะ เป็นเบอร์รี่ที่กำลังได้รับความนิยม เขาให้สารในกลุ่มแอนโทไซยานินแล้วก็ฟลาโวนอยด์สูงเมื่อเทียบกับเบอร์รี่ชนิดอื่นนะคะ มีแกรปฟรุตซึ่งก็คือฟักข้าวบ้านเราเป็นผลไม้สีแดงใช่ไหม เขาก็จะมาช่วยต้านอนุมูลอิสระช่วยป้องกันผิวไม่ถูกทำร้ายจากแสงแดดนะ เนื่องจากว่าเขามีเบต้าแคโรทีนแล้วมีไลโคปีนที่สูง มี acerola cherry นะคะ เป็นเชอร์รี่สายพันธุ์ที่มีวิตามินซีสูงนะคะ วิตามินซีก็นอกจากจะช่วยต้านอนุมูลอิสระแล้วค่ะ ก็สามารถไปยับยั้งเอนไซม์ไทโรซิเนสที่ทำให้ผิวเกิดจุดด่างดำผิวหมองคล้ำต่างๆนะคะ ก็ช่วยให้ผิวขาวกระจ่างใสขึ้นได้ นอกจากนี้ยังมีโกจิเบอร์รี่ บลูเบอร์รี่ แคนเบอร์รี่ sea buckthorn รวมถึงเอลเดอร์เบอร์รี่นะคะ ที่มาช่วยต้านอนุมูลอิสระได้ด้วย ถือว่าเป็น superfood ที่อัดแน่นมากจริงลองให้ดูหน้าตาซองกันเลย ตัวซองเขาก็จะหน้าตาเป็นแบบนี้ค่ะ ทานไม่ยากนะคะ เขาจะมีรอยบากอยู่นะ วิธีการทานก็คือเด็ดแล้วดูดนะ <laughs> จริงๆนะ เด็ดแล้วดูดนะ คือไม่ต้องผสมน้ำสะดวกมากค่ะ อืมแบบนี้เลยนะแล้วรสชาติคืออร่อยหมองอะชอบแช่เย็นก่อนทานหมองรู้สึกแบบทานเป็นของว่างระหว่างวันได้เลยอะค่ะรสชาติจะคล้ายพรุนหมองว่าทานแล้วรู้สึกสดชื่นดีนะ fresh นะคะใครที่ติดน้ำหวานทานแทนน้ำหวานได้เลยแคลอรี่น้อยนะคะสามสิบกิโลแคลเองในเรื่องของผลลัพธ์ถ้าเป็นส่วนของผิวเนี่ยหมองว่าผิวหน้าหมองไม่ค่อยโทรมเท่าไหร่นะทั้งที่ทำงานหนักนะคะแต่ก็เนาะคือต้องกินยาวกว่านี้ไงหมองมาอัปเดตให้ฟัง ข้อดีที่หมองชอบคือในรูปแบบเจลเนี่ยนะคะ เขาทำให้สารสำคัญไม่ตกตะกอนที่แขวนลอยอยู่ในตัวเจลได้เลยโดยที่เวลาทานเราไม่ต้องเขย่าไม่ต้องห่วงว่ากินตอนก้นถุงกับตอนที่ดูดคำแรกเนี่ยจะได้สารสำคัญไม่เท่ากันอันนี้ออกแบบมาได้ดีไม่ต้องทานน้ำตาลฉีกทานเหมือนทานขนมมาได้เลยใครกำลังมองหาตัวช่วยทั้งเป็นอาหารผิวแล้วก็อาหารสุขภาพนะคะช่วยชะลอวัยหรือกำลังมองหาเป็นของขวัญให้กับใครในช่วงปีใหม่อยู่ไม่ว่าจะเป็นคนที่เรารักญาติญาติหรือว่าญาติผู้ใหญ่สูตรนี้เป็นอะไรที่หมองว่าตอบโจทย์ใครที่สนใจอย่าลืมมาเมาท์มอยกันนะคะหรือว่าใครเคยทานแล้วนะอย่าลืมมาคอมเมนต์เมาท์มอยนะว่าได้ผลยังไงบ้างค่ะและถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะคะอย่าหมองก็ฝากกด subscribe ไลค์แล้วก็แชร์ให้กับคนที่คุณรักฝากติดตามข้อมูลสุขภาพความงามตามหลักการแพทย์ได้ช่องกรูเช็ควันนี้กรูยาหมองไปแล้วค่ะ